ไม่ต้องสืบนะครับว่า เราหายไปไหนมานะครับ เราโดนบล็อกครับ สวัสดีฮะอีกหนึ่งรอบกับผลงานเพลงนี้กันแล้วกันนะ บื้นแรกไม่เป็นไรบื้นต่อไปชนเติ้ง สำหรับต้มยำถึงกับสมรักถึงกับสมรักต้มยำกันเลยทีเดียวเชียวนะ นะครับผม ถ่านหมด ดูให้หน่อยในนี้มีถ่านไหม ในถุงในลัง ชื่อ ไม่ต้องสืบนะครับว่าเราหายไปไหนมานะครับผม นะ เราไปคุยกับ เอ ไอ มานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะรอใส่ถ่าน รอใส่ถ่านแป๊บนะฮะ สวัสดี อาจารย์แดดนะครับสวัสดีนะครับผม ได้ไหมครับพ่อ อีกสักช่วงหนึ่ง เอ ไอ ไม่หยุดทำงานไม่มีวันหยุดครับ เอ ไอ ทำงานทุกวัน ฮ่ากลับมาแล้ว เราก็นึกว่ารถแรงที่ไหนนะครับเมื่อสักครู่นี้ กับผลงานเพลงนี้นะครับพิเศษให้กับสมาชิกที่มาหากันในค่ำคืนนี้ ของโซคูเดี๋ยวไปฝึกก่อนนะของพี่โซคูใช่ไหม นอนฟังครับเพราะมากขอบคุณครับ หลายๆคนขอเพลงอันนั้นมาว่า อยากฟังอันลงฮักเมียเขาว่าสันโอ้ยก็จะเอาไว้เตยเตยล่าแต่ ลงฮักเมียเขาไว้เตยล่ากันแล้วกันนะครับผม ลงฮักเมียเขาเนาะนะครับไปสเตยล่าเพลงสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ไปฟังเพลงนี้ก่อนเลยนะ คาราโอเกะก็อาจจะเป็นแบบต้องแหน่งต้องแหน่งนิดนึงนะครับ ไลน์นี้ อย่างที่บอกใครเนี่ย ใครอยากจะตบรางวัลตบได้เลยนะครับแต่อย่าตบแรงนะครับเดี๋ยวเจ็บแก้ม <laughs> ไม่ใช่ตบตบรางวัลไม่ใช่ตบไม่ใช่ตบหน้า นะฮะอ่าผลงานเพลงนี้ครับเดี๋ยวก่อนนะขอพิมพ์ก่อน โอ้ลืมไป เชื่อมต่อคาราโอเกะแป๊บหนึ่งฮะ ถือว่าเป็นการซ้อมไปในตัวก็แล้วกันนะ ขอบคุณนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณที่มาหากันนะครับพี่ๆนะครับผม คนใจดำแปลคำว่าแค่บ่เป็นถึงได้ใจเย็นทำเป็นเหมือนบ่มีกันอายในวันนี้บ่คืออายในวันนั้นอาการของคนแค่กันบ่เหลือค้างในแววตา แต่ก่อนนั้นนะวันพระยังโทรอวยพรเห็นหน้ากันก่อนใครๆเมื่อมีปัญหาแต่ในวันนี้นอนโรงพยาบาลยังบ่แวะมาน้องอยู่ตรงหน้าอายยังโทรหาใครบ่แม่นวันวาเลนไทน์เป็นวันน้อยใจแห่งปีอายเดินห่างไปทุกทีมันมีคนแทนที่ใจอยากทวงคืนฮักดีๆที่เคยมีให้จึงเก็บดอกไม้แทนหัวใจส่งมา มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่คนที่ใจบ่แน่สิแปลออกแม่บ่นาภาษาใจที่สในดอกแค่ส่งมาจากสาวนาคนที่อ้ายลืมแค่ จากสาวนาคนที่อ้ายลืมแค่ดอกแค่ ที่อ้ายบอกแค่ ดอกแค่ ที่อ้ายบอกแค่ คนใจดำแปลคำว่าแค่บ่ได้ความน้อยใจจึงอยู่กับคนหักแท้อ่านออกมันออกคำว่าซ่อนซ่อนในดอกแค่หากไอ้ไอ้บ่พันแปรขอให้แค่กันบ้าง หากใจไอ้บ่พันแปร ขอให้แค่ กันบ้าง มันต่ำเว้ย มอบมอบมอบแต่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่มอบแต่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่ คนที่ใจบ่แน่สิแปลออกแน่บ่นะ ภาษาใจที่ซ่อนในดอกแค่ส่งมาจากสาวนาคนที่อ้ายลืมแค่ จากสาวนาคนที่อ้ายลืมแค่ ที่อ้ายบอกแค่ดอกแค่ ที่อ้ายบอกแค่ คนใจดำแปลคำว่าแค่บ่ได้ความน้อยใจจึงอยู่กับคนหักแท้อ่านออกบ่นอคำซ่อนในดอกแค่หากใจอ้ายบ่พันแปรขอให้แค่กันบ้าง หากใจอ้ายบ่พันแปร ขอให้แค่ กันแน่เด้อ โอ้ย เกือบบอลบไดบุดไปลองอยู่ใน บ่อน้ำตำคักตำแหน่นะครับเพราะว่าคีย์มันต่ำมันเป็นคีย์ผู้หญิงเนาะนะครับผม ดอกแค ที่อ้ายบอกแคนะครับผมดอกแค ช่วงนี้ท้ายเลยเด้อนะครับผมสี่สี่ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวครูสิดุขวดใส่เฮานะครับผม อ่ะ ช่วงนี้ท้ายแล้วท้ายที่สุดนี่ ส่งถ่ายโดยผลงานเพลงนี้กันแล้วกันนะครับผมแต่ว่าก็ยังนั่งได้นะครับนั่งเป็นหมู่กันกระไดนะครับอย่าฝ่านี้เมื่อนอนผมจะได้มีหมูส้นต่ำจอกนะครับผม <laughs> นะครับ ส่งท้ายด้วยกอล่องกอล่ำก่อนนี่กันแล้วกันครับ เบาดนตรีก่อนเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นอันนี้ master แต่มันไม่ใช่ master เป็น cover ของพี่ไผ่นะครับผม มันอาจจะดัง หลงหักเมียเขา ขันว่าก็ยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคือทอด ขอบคุณแม่นกนะครับขอบคุณคุณแม่ของพี่โบวี่ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกที่มากับคุณแม่ทุกๆท่านทุกคนเลยน้องๆทุกๆคนนะฮะ หลงหางามงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจ หักจนเมามัวคิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเลี้ยวบ้างมุมใด ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตา มา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าอายมันสัวย่านถูกลูกปืนของผู้เป็นผัว บอกกล้าเหตุสัวคือคิดเอาไว้ ได้แต่เก็บค้างเอาไว้ภายในกฎหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงหักเมียเขา ขันเมาก็ยันคนได้ยิน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคือทอดคิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาอายสิอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยกันให้สร้างน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้ายินดีรับเอาแม่นเจ้า เคยมีผัว หลากหลายผลงานเพลงที่ขอมาติดไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม สามทุ่มอะไรแม่สามทุ่มสี่สิบสามนาทีแล้วเขาจะด่าหัวเอานะครับผม ขอบคุณครับ หลงหักเมียเขา ขันว่าก็ยานคนใด จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคือทอดคือว่าในใจ ยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสี่ยงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาอายสิอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยกันให้สากน้องเป็นแม่ห้างอายก็สิเอาเรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีรับเอาแม่นเจ้า เคยมีผัว สองผลงานเพลงก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวสิว่าเข้าบอแถมให้นะครับผม นะแต่ว่าก่อนล่ำก่อนนี่ผม ผมย่านผมบ่ได้ตรงท่อนล่ำนี่แหละ ถ้าไม่ได้ท่อนลำเราก็จะแบบว่า แล้วเราปิดท้ายด้วยเพลงอันนั้นขอเป็นร้องสดแบบไม่มีดนตรีเลย <laughs> นะครับผม เอาผลงานเพลงนี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะขอเนี่ยลอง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 ซ้อมดูนะครับผม ลองลองซ้อมดูนะครับ เตยหามองหลอมองลงกันแล้วกันครับ เหมือนดินกับฟ้าพี่หนุ่มชาวนาบางอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้าพลังมาคุกเข่าให้ดินชมเงาชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เย้ายวนทวิน หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เผลอตัวไม่มองดูเงา ไม้เจ้าฟ้า มาครองได้ ดินเฝ้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดิน ความหวังสิ้นแนวดินมันต่ำมีกำอยู่แล้วแนวฟ้าเพิ่นสูงสีไม้มุงดึงเพิ่นมาหาเบิดปัญญาบ่เอามาได้ตัวตัวไอ้เบิดดินเบิดคานั่งเป็นนางฟ้าคุณค่าตางการนับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกันยศศักดินายาติกาลาวันน้ำปนน้ำมันไม่อาจเทียบกันได้เลยแล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควงคู่เชยพี่มองเจ้าเดินไกลห่าง ไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้เลย ก้อนดินเฉยเฉย ก็เลยก้มกินน้ำตา ข่อยรับมาได้แล้ว ไปดีเถิดฟ้าพี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณที่การละครั้งหนึ่งเจ้าน้มดึงร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าลาไกล ดินไม้นินทาฟ้า เลย ข้าเอ่ยคนเคยเคียงไกลข้าเอ่ยละคนเคยเคียงไกลน้ำนี่จะบอกว่าบ่ได้แล้ว คุณค่าอยู่ห่างกันมือถึงวันเจ้าเลยไกลพี่เข้าใจดีพี่ไม่เคยว่าแค่แล้วแล้วมากะบุญ แล้ว เออ เออ ว่าได้แกะแบบเป็นกิจจาลักษณะจ้าเถื่อฝ่าไก่ดินนะครับเป็นหนึ่งกรล่ำที่อยากเอามาร้อง นะครับผม ท่อนร้องน่ะได้แล้วล่ะแต่ขาดอยู่ท่อนลำนะครับผม อ่าความสนุกสนานเดินทางมาจนถึงช่วงสุดท้าย ผลงานเพลงต่อไปนี้นะผมอยากร้องคาราโอเกะเป็นคาราโอเกะเลยนะแต่มันไม่มีเนื้อไม่มีคาราโอเกะคีย์ผู้ชายไหม บอกที่เจ้าไม่เหมือนเก่า เพราะไป รัก คนเมืองกรุง โอ้ยวางยาน้องเหลือเกินเพลงก็ยากเหลือเกิน ขอบคุณครับขอบคุณครับถือว่าเป็นการซ้อมกันแล้วกันนะเดี๋ยวงวดหน้าจะแก้ตัวใหม่กับผลงานเพลงนี้นะครับผมขอบพระคุณมากๆสำหรับ ความรักความเมตตาจากพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนที่ชมผ่านไลฟ์นะครับแล้วก็สมาชิกทุกๆโต๊ะในทรีการ์เด้นในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณที่มาหากันนะครับผมไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ